ครับนี่ก็เป็นภาพที่เราเห็นอยู่เป็นประจำทุกปีนะครับ เมื่อเสด็จพระราชกลับแล้ว ทางราชการอนุญาตให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้ามาในบริเวณลานแรกนา เพื่อจะเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่พญาแรกนาได้หว่านเมื่อครู่นี้ไปเป็นสวัสดิมงคลนะครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ใช้หว่านในลานแรกนาปีนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าครับ
ข้าวหอมมะลิที่เราเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่ยอดเยี่ยมที่สุดพันธุ์หนึ่งของโลกนะครับ
ครับ
ค่ะซึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ งานในวันนี้นะคะถือว่าเป็นสัญญาณการเริ่มต้นการทำนานะคะคือนาปีค่ะเป็นนาที่ต้องอาศัยน้ำฝนในการเพาะปลูกนะคะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเรื่อยไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนะคะหลังจากที่พี่น้องชาวนาไทยรวมไปถึงเกษตรกรพื้นที่ต่างๆได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมใหญ่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะมีการประเมินจากธนาคารโลกด้วยนะคะเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะจัดให้เป็นภัยพิบัติที่สร้างความเสียหายมากที่สุดอันดับสี่ของโลกนะคะมีพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมขังสร้างความเสียหายต่อต้นข้าวและพืชไร่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ล้านไร่นะคะแต่ว่าในปีนี้ในเรื่องของการเสี่ยงทายต่างๆก็ดีหรือว่าพระราชพิธีต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ดีนะคะจะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้เริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูกใหม่
ครับผมนั่นก็เป็นการถ่ายทอดสดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญสำหรับปีนี้นะครับ
ค่ะ
เราผู้บรรยายทั้งทั้งสามคนนะครับ ทั้งคุณทัศนะคุณกมลวรรณและผมธงทองจันทรสุขขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปสำหรับงานพระราชพิธีในวันนี้การถ่ายทอดส่งยุติลงเพียงแค่นี้ครับผมเชิญกลับเข้าสู่รายการปกติได้ครับผมจากโทรทัศน์องค์การเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ